อันนี้ปลาหมึกของเพื่อนค่ะปลาหมึก ตัวใหญ่ๆ มีไหมหอยแมงภู่
250
เออ ปลาหมึก อันนี้โซนอาหารทะเลนะคะเพื่อนค่ะเนาะ อาหารทะเล ปลา ปูม้า อันนี้ปูสะแหมเนาะที่เขาเอาไปดองเนาะเพื่อนๆค่ะเนี่ยปูสะแหมที่เขาเอาไปดอง ทอดกบก็มีนะเพื่อนๆ หอย หอยลาย นี่ปลาจาระเม็ด ปลา หอยขมต้มเพื่อนๆนี่หอยขมต้มโลละ165 บาท เห็นไหมคะหอยค่ะ
หอยเยอะๆคุณแม่
หอยขมต้มโลละ165 บาท
จะกินเหรอ เอ้า
แพงไม่เอาไม่เอา ไป
ก็ไปทำ
ซื้อข้างนอกยังถูกกว่า
ก็ไม่ใช่อะเขาแกะมาแล้ว
อืม ซื้อข้างนอกยังถูก
แต่ก็อยากกินเหมือนกันนะ
ร้อย
แพงเหรอ
แพงสิเนี่ย165
แม่ไปเปลี่ยนถุงมือใหม่อันนี้ทิ้งไป ขยะอยู่ไหนไม่รู้
ไม่รู้อะ
ลงน้ำนี่ไปแล้ว
อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ ปลายี่สกปลาทูสดมันต้อง
เอาอันนี้ไปใส่รถอยู่ไหน
รถอยู่นู่นอ่ะ โซนปลานะคะเนี่ยปลา นี่ปลาทรายใหญ่ ปลาสลิดทะเล ปลาทูเหรอ เอาไปสิ ปลาทูต้อง ไอเนี้ยแดง ต้องแกง
ครึ่งโลเนี่ยครึ่งโลก็ไม่เนี่ยไม่กี่บาทเอง50 บาท เอาอีกแล้วคุณลูกค้าแกะไม่ออกแกะ
ลูกแม่
ลูกค้าแกะไม่ออกค่ะ
เอาไปควักไส้ออกแล้วก็แกงฉู่ฉี่
อยากทำ แม่หนูอยากทำไอ้ที่ว่ามันเป็นปลาทูเค็มอะเราเอาไปต้มในน้ำเกลือเลยได้ไหม
ได้
นึ่ง
นึ่งในน้ำต้องต้มก่อนป่ะไม่รู้สิไม่เคยอ่ะ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
อืมพะลวก
โล160
นี่นะ
ก็ซื้อไป เนี่ยเอาไปทอดเลยก็ได้เนี่ย ทำน้ำจิ้มต่างหาก
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
หนูชอบกินจังเลยไม่รู้เป็นโรคอะไรกับปลาทูเนี่ย
ปลาทูใช่ไหม เอากี่ตัว
เยอะมาเถอะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆมันอยู่
ๆเอาไปแบ่งกันไม่งั้นหนูเอาไปทอดกินบ้านสักสามตัว
ตัวใหญ่ๆพอไหมสี่ตัว
เอามา106ตัวก็ได้แม่แบ่งคนละสามตัวตัว เออ
ปลาค่ะปลา
โอ้
ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ EP หน้า